ชน์จากสมุนไพรไทย ฟ้าทะลายโจรฟ้าทะลายโจรเป็นไม้ล้มลุกสูงประมาณ 30-70 เซนติเมตรทุกส่วนมีรสขมสรรพคุณเด่นๆที่ทุกคนรู้จักกันดีก็คือ ใช้เป็นยาแก้ไข้แก้ไข้หวัดใหญ่แก้ร้อนในเพราะมีฤทธิ์ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกาย หากรับประทานบ่อยๆจะช่วยป้องกันไม่ให้เป็นหวัดง่าย นอกจากเรื่องหวัดแล้วฟ้าทะลายโจรยังระงับอาการอักเสบ ต่อมทอนซิลอักเสบขับเสมหะรักษาอาการท้องเสียลำไส้อักเสบรักษาโรคตับเบาหวานโรคงูสวัดริดสีดวงทวารและรสขมของฟ้าทะลายโจรยังช่วยให้เจริญอาหารอีกด้วย1ฟ้าทะลายโจรประโยชน์ช่วยบรรเทาอาการไข้หวัดอาการไอและเจ็บคอ2ช่วยแก้อาการปวดหัวตัวร้อน3ฟ้าทะลายโจรมีประโยชน์ช่วยลดเสมหะโดยใช้ใบฟ้าทะลายโจรมาบดเป็นยาขมและสูดดม4ช่วยลดอาการอักเสบเช่นแก้คออักเสบหรือต่อทอนซิลอักเสบโดยใช้ใบฟ้าทะลายโจรมาบดเป็นยาขมและสูดดม5ความขมของฟ้าทะลายโจรจะช่วยให้ร่างกายขับน้ำลายออกมามากขึ้นทำให้ชุ่มคอ6ฟ้าทะลายโจรมีประโยชน์ช่วยลดอาการติดเชื้อระงับการเจริญเติบโตของเชื้อโรคที่เป็นจุดเริ่มต้นของอาการปวดท้องหรือท้องเสียโดยใช้ต้นฟ้าทะลายโจรมาผึ่งลมให้แห้งและหั่นเป็นชิ้นเล็กๆและต้มกับน้ำเพื่อดื่มตลอดทั้งวัน7ฟ้าทะลายโจรมีฤทธิ์ที่ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่จะมาซึ่งปัญหาของระบบทางเดินหายใจ8ฟ้าทะลายโจรประโยชน์ของมันจะช่วยกระตุ้นการสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกาย9ใบฟ้าทะลายโจรช่วยทำให้เจริญอาหาร10ฟ้าทะลายโจรช่วยแก้ปัญหาผมร่วงได้ โดยใช้ผงฟ้าทะลายโจรแคปซูลมาละลายในน้ำอุ่น แล้วนวดให้ทั่วศีรษะทิ้งไว้สักครู่แล้วล้างออกจะช่วยแก้ปัญหาผมร่วงได้ค่ะ